เด็กชายอายุเพียง7 ขวบต้องขึ้นศาลลำพัง เพื่อช่วยชีวิตพ่อจากการถูกตัดสินจำคุก แต่สิ่งที่เขาพูดกลางศาลกลับทำให้ทั้งห้องต้องหยุดหายใจ และความจริงที่ถูกซ่อนมานานกำลังจะเปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดกาล ศาลจังหวัดเล็กๆเงียบกริบ เพดานสูงโปร่งสะท้อนเสียงรองเท้าที่กระทบพื้นหินอ่อน ผู้คนแต่งชุดเรียบร้อยนั่งเรียงรายตามเก้าอี้ไม้ยาว บรรยากาศกดทับราวกับอากาศหนักขึ้นทุกลมหายใจ เด็กชายวัยเพียง7 ขวบก้าวเข้ามาช้า หาหะ เสื้อเชิ้ตสีขาวดูใหญ่เกินตัว กางเกงนักเรียนยับเล็กน้อยแต่ตาสว่างวับวาว เขามองรอบห้องอย่างประหม่า เสียงกระซิบดังแผ่วจากผู้คนที่ไม่คุ้นกับภาพเช่นนี้ เบื้องหน้าโต๊ะยาวของผู้พิพากษาตั้งตระหง่าน ธงชาติปลิวไหวเบาๆจากลมที่ลอดเข้ามาจากหน้าต่างสูง เอกสารกองสูงวางอยู่เต็มโต๊ะไม้สีเข้ม กลิ่นกระดาษเก่าและหมึกพิมพ์คลุ้งปะปนกับอากาศ เด็กชายสูดหายใจเข้าแรง หัวใจเต้นดังรัวจนเขาได้ยินชัดเจนในอกตนเอง ขาของเขาสั่นเล็กน้อยแต่ยังเดินตรงไปยังแท่นไม้นักพยาน ดวงตาหลายสิบคู่จับจ้องมาที่ร่างเล็กนั้น เสียงผู้พิพากษาเรียบขรึมถามขึ้น หนูมาที่นี่เพื่ออะไร เสียงในห้องเงียบสนิทราวกับโลกหยุดหมุน เด็กชายก็มองรองเท้าคู่เก่าของตนก่อนเงยหน้าขึ้น ผมมาที่นี่เพื่อช่วยพ่อครับ เสียงใสชัดเจนแต่สั่นเล็กน้อย ถ้อยคำสั้นๆก้องสะท้อนทั่วห้อง บางคนเม้มปากบางคนยกมือปิดตา เขาเล่าต่อด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ พ่อผมไม่ได้เลวร้ายอย่างที่ใครๆว่า ผมเห็นพ่อกลับดึกทุกคืนพ่อเหนื่อยเพื่อให้ผมได้กินข้าวได้ไปโรงเรียน น้ำเสียงเล็กๆทำให้ห้องอันเคร่งขรึมกลายเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความปวดร้าว เด็กชายมองไปรอบๆเหมือนกำลังหาที่พึ่ง แสงแดดลอดหน้าต่างสูงสาดลงบนใบหน้าของเขา แสงนั้นทำให้หยดน้ำใสที่เอ่อคลอในดวงตายิ่งชัดเจน ความเงียบที่กดดันกลับกลายเป็นความอึดอัดที่ทุกคนสัมผัสได้ เสียงสะอื้นเริ่มดังจากมุมหนึ่งของห้อง บางคนก้มหน้าบางคนยกมือเช็ดน้ำตา แม้แต่เจ้าหน้าที่ศาลที่ยืนเคร่งขรึมก็ยังเม้มปากแน่น ทุกสายตาไม่อาจละไปจากเด็กชายตัวเล็กที่ยืนเพียงลำพังตรงนั้น เขาหยุดพูดไปชั่วขณะ กลืนน้ำลายลงคอช้าๆราวกับก้อนหินติดอยู่ในลำคอ เสียงหัวใจยังดังต่อเนื่อง ในห้องศาลไม่มีใครกล้าขยับหรือแม้แต่หายใจแรง แล้วเด็กชายก็พูดประโยคที่ทำให้บรรยากาศเปลี่ยนทันที ถ้าพ่อผมต้องติดคุกผมจะอยู่กับใคร เสียงสะท้อนของคำถามนี้ดังแข่งกับความเงียบ ผู้พิพากษาที่นั่งนิ่งยังคงจ้องร่างเล็กด้วยสายตาที่สั่นไหว คนทั้งห้องศาลแทบไม่มีใครกลั้นน้ำตาไว้ได้อีกต่อไป เด็กชายยืนนิ่งมือเล็กกำแท่นไม้นักพยานแน่นจนข้อนิ้วซีดขาว ลมหายใจถี่สั้นราวกับกำลังสู้กับความกลัวที่ไหลท่วมในอก เสียงร้องไห้แผ่วๆดังเพิ่มขึ้นจากผู้ชมในห้อง บางคนหันหน้าออกไปทางประตูเพราะไม่อาจทนมองได้ ผู้พิพากษาขยับตัวช้า หาหะ เก้าอี้ไม้ส่งเสียงดังเอียดท่ามกลางความเงียบ สายตาของท่านคล้ายกำลังต่อสู้กับบางสิ่งที่ไม่มีใครเห็น ริมฝีปากขยับน้อยๆแต่หยุดกลางคันราวกับไม่รู้จะถามอะไรต่อ เด็กชายกระพริบตาถี่น้ำตาเอ่อรินจนแก้มเปียก เขายกมือเช็ดแบบลวกๆก่อนพูดต่อ พ่ออาจทำผิดแต่พ่อสอนผมไม่ให้โกหก พ่อบอกว่าความจริงจะปกป้องเราเสมอ เสียงเล็กดังสั่นสะท้อนในห้องศาลที่เต็มไปด้วยความอึดอัด ทุกคำเหมือนคมมีดกรีดลงบนความเงียบ เสี้ยววินาทีนั้นแม้แต่ปลายปากกาของทนายก็หยุดนิ่ง ไม่มีเสียงพลิกกระดาษไม่มีเสียงรองเท้าขยับ เด็กชายหายใจแรงขึ้นเมื่อเห็นสายตาหลายคู่ยังคงมอง ถ้าพ่อหายไปจากบ้านผมจะไม่มีใครสอนการบ้าน ผมจะไม่มีใครปลอบเวลาผมฝันร้าย และผมจะไม่เหลือใครเรียกว่าพ่ออีกเลย เสียงสะอื้นที่เคยเป็นเพียงเบาๆกลับดังขึ้นพร้อมกันหลายมุม หญิงชราที่นั่งแถวหลังยกมือไหว้ทั้งน้ำตา ชายหนุ่มในชุดสูทก้มหน้าแน่นิ่ง แม้แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจข้างประตูก็เบือนสายตาหลบ เด็กชายเม้มปากแน่นราวกับต้องรวบรวมแรงครั้งสุดท้าย เขาสะอื้นหอบเล็กน้อยก่อนตะโกนประโยคหนึ่งออกมาเต็มเสียง พ่อผมคือฮีโร่ของผม เสียงนั้นดังก้องสะท้อนแรงจนทุกคนสะดุ้ง หัวใจของคนทั้งห้องศาลพลันถูกกระชากให้เต้นแรงพร้อมกัน ความรู้สึกบางอย่างที่ไม่อาจปฏิเสธได้เริ่มก่อตัว และความเงียบครั้งใหม่ก็ถาโถมลงมาราวกับเวลาหยุดหมุนอีกครั้ง ผู้พิพากษานั่งนิ่งอยู่หลังโต๊ะยาว ดวงตาคมที่เคยแน่วแน่กลับพร่ามัวด้วยหยดน้ำใส มือใหญ่ที่ถือปากกาเริ่มสั่นจนหมึกเลอะบนเอกสารตรงหน้า บรรยากาศในห้องศาลไม่เหลือเค้าของความเข้มงวดอีกต่อไป เสียงหายใจของทุกคนยังดังสะท้อนในความเงียบ ไม่มีใครกล้าพูดหรือขยับ แม้แต่ผู้พิพากษาเองก็เหมือนกำลังถูกกดดันด้วยคำพูดเล็กๆของเด็กชาย คำที่แทงลึกกว่าคำให้การใดๆที่เคยได้ยินมาตลอดอาชีพ เด็กชายยังคงยืนอยู่ตรงนั้น เขามองไปที่ผู้พิพากษาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความหวัง ริมฝีปากเล็กขยับเหมือนกำลังจะพูดอะไรต่อแต่เสียงไม่ยอมออกมา ร่างเล็กสั่นไหวราวกับยืนสู้กับลมแรงที่มองไม่เห็น ในหัวใจของทุกคนมีบางสิ่งกำลังปะทุ ความจริงความยุติธรรมและความเป็นมนุษย์ปะทะกันอย่างรุนแรง เสียงสะอื้นหนักๆดังขึ้นจากมุมหนึ่งก่อนจะลามเป็นเสียงไห้ที่กดไม่อยู่ ทั้งห้องศาลกลายเป็นเวทีของน้ำตา ผู้พิพากษาสูดหายใจลึก เขายกมือขึ้นเช็ดหางตาแต่ไม่สามารถปกปิดความสั่นคลอนในสีหน้าได้ เสียงท่านเมื่อเปล่งออกมาก็ไม่มั่นคงเหมือนเดิมอีก หนูพูดต่อได้ถ้าอยากพูด เด็กชายกัดริมฝีปากพยักหน้าเบา หาหะ น้ำตายังคงรินแต่สายตาไม่หลบ เขาสูดหายใจแรงจนนอกเล็กๆขยับขึ้นลง แล้วเอ่ยถ้อยคำที่ทำให้หัวใจทุกคนหยุดเต้นในเสี้ยววินาที ถ้าพ่อผมเป็นนักโทษงั้นผมก็อยากเป็นนักโทษอยู่กับพ่อ เสียงนั้นก้องสะท้อนชัดเจน ราวกับค้อนหนักๆกระแทกลงบนวิญญาณของคนทั้งห้อง บางคนร้องไห้ออกมาเสียงดัง บางคนกรีดร้องด้วยความสะเทือนใจ ผู้พิพากษาเบิกตากว้างสบตากับเด็กชายตัวเล็กตรงหน้า ความนิ่งที่เคยปกป้องภาพลักษณ์ของท่านพังทลายลง หัวใจที่เคยเย็นชาถูกถ้อยคำของเด็กเจาะทะลุจนไม่เหลือเกราะกำบัง ผู้พิพากษาเอนตัวไปข้างหลัง เก้าอี้ไม้หนักส่งเสียงครืดไปทั่วห้อง บรรยากาศเต็มไปด้วยแรงกดดันจนแทบหายใจไม่ออก ทุกคู่ตาจับจ้องไปยังใบหน้าของท่านที่ยังไม่เอื้อนเอ่ยคำใด เด็กชายยืนตัวแข็งน้ำตาไหลไม่หยุด เขาไม่รู้ว่าคำพูดของตนเพิ่งสร้างแรงสั่นสะเทือนขนาดไหน มือเล็กยังคงกำแท่นไม้นักพยานไว้แน่น ดวงตาสั่นระริกแต่ก็ไม่ยอมหลบ ทันใดนั้นเสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นทีละน้อยจากแถวผู้ชม บางคนพูดว่าเด็กคนนี้กำลังขอชีวิตของพ่อ บางคนพึมพำศาลจะตัดสินยังไงกับคำพูดแบบนี้ เสียงกระซิบเหล่านั้นดังขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นคลื่นแผ่วก้องในห้อง ผู้พิพากษายกค้อนเหล็กในมือขึ้นสูง เสียงดังปังกระแทกโต๊ะไม้หนักจนทุกคนสะดุ้งเฮือก เสียงกระซิบทั้งหมดดับสิ้นเหลือเพียงความเงียบลึกที่บาดหู เด็กชายสะดุ้งเล็กน้อยแต่ยังคงยืนนิ่งไม่ถอย ท่านมองไปยังเด็กชายด้วยสายตาเข้มข้น ริมฝีปากขยับช้าๆก่อนเปล่งคำที่ทำให้ทั้งห้องใจหาย หนูรู้หรือไม่ว่าสิ่งที่พ่อทำอาจทำให้คนอื่นเจ็บปวด เด็กชายกระพริบตาถี่น้ำตาจนเกือบปิดการมองเห็น เขาสั่นหัวแรงๆแล้วตอบเสียงสั่น ผมรู้ครับแต่ผมก็เจ็บปวดเหมือนกันถ้าผมต้องเสียพ่อไป คำตอบนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดลงกลางห้อง ผู้พิพากษาชะงักสีหน้าสั่นคลอนหนักกว่าครั้งก่อน ปากกาหล่นจากมือกระแทกโต๊ะเสียงดังแหลม หัวใจของคนทั้งศาลถูกบีบรัดจนแทบหยุดเต้น และบรรยากาศก็หนักอึ้งกว่าที่เคย เพราะไม่มีใครรู้เลยว่า คำพูดของเด็กชายเพิ่งเปลี่ยนชะตากรรมของคดีนี้ไปตลอดกาล ผู้พิพากษายังคงนั่งนิ่ง เสียงลมหายใจหนักๆดังลอดออกมาจากอกของท่าน เส้นเลือดที่ขมับเต้นแรงจนมองเห็นได้ชัด บรรยากาศเหมือนทุกวินาทีถูกยืดออกอย่างทรมาน ทุกคนในห้องจ้องมองท่าน ไม่มีใครกล้าขยับแม้แต่จะไอหรือถอนหายใจ เด็กชายยังคงยืนน้ำตานองหน้า สายตาเต็มไปด้วยความสิ้นหวังและการร้องขอที่ไม่ต้องการคำอธิบาย แล้วเสียงทุ้มของผู้พิพากษาก็ดังขึ้นอีกครั้ง หนูพูดความจริงทั้งหมดแล้วใช่หรือไม่ ประโยคนั้นก้องกังวานชัดเจนราวกับเข็มแทงเข้าไปในหัวใจทุกคน เด็กชายสูดหายใจแรง พยักหน้าก่อนตอบเสียงหนักแน่นเกินกว่าที่ใครคาดคิดจากเด็กวัย7 ขวบ ทุกคำที่ผมพูดคือความจริงครับ ทันใดนั้น ทนายฝ่ายตรงข้ามที่นั่งเงียบมาตลอดก็ลุกพรวด เอกสารในมือร่วงกระจายเต็มพื้น ใบหน้าซีดเผือดสายตาเหลือบไปทางเด็กชายด้วยความตกตะลึง เสียงฮือฮาดังขึ้นทันที ผู้คนขยับเก้าอี้เสียงไม้เสียดสีกันดังระงม บางคนลุกขึ้นยืนเพื่อมองให้ชัดว่าเกิดอะไรขึ้น สายตาทุกคู่หันไปที่ทนายผู้นั้น ผู้พิพากษาขมวดคิ้ว มีอะไรจะชี้แจงหรือไม่ เสียงของท่านดังแข็งกร้าวแต่แฝงความสั่นสะเทือนลึก หาหะ ทนายคนนั้นกัดฟันแน่นก่อนเอ่ยเสียงต่ำ เด็กคนนี้ไม่ควรจะรู้เรื่องบางอย่างถ้าไม่ได้เห็นมันด้วยตาตัวเอง คำพูดนั้นเหมือนระเบิดกลางห้อง ผู้คนตะโกนถามกันสับสน บรรยากาศสั่นคลอนราวกับกำแพงศาลกำลังพังทลาย เด็กชายเบิกตากว้าง ริมฝีปากสั่นระริก เหมือนเขากำลังจะเผยบางสิ่งที่เก็บไว้ลึกที่สุดในใจ บางสิ่งที่อาจเปลี่ยนทุกการตัดสินไปตลอดกาล เด็กชายยืนนิ่งตัวสั่นจนรองเท้าหนังเก่าๆกระทบพื้นดังแผ่ว ดวงตาที่เต็มไปด้วยน้ำตาค่อยๆเงยขึ้น เขากลืนน้ำลายติดขัดริมฝีปากสั่นไหวเหมือนกำลังต่อสู้กับความกลัวบางอย่างที่ไม่อาจอธิบายได้ คืนนั้นเสียงเล็กสั่นพร่าก้องสะท้อนทั่วห้อง ผมเห็นคนที่ทำร้ายจริงๆไม่ใช่พ่อ เสียงฮือฮาดังขึ้นทันทีราวกับสายฟ้าฟาดกลางศาล เก้าอี้ไม้หลายตัวสั่นสะเทือนเมื่อผู้คนลุกขึ้นยืน ทุกคู่ตาหันขวับไปยังเด็กชายที่ยังคงพูดต่อทั้งน้ำตา ผมตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะได้ยินเสียงดังนอกบ้าน ผมเห็นผู้ชายคนหนึ่งใส่เสื้อสูทสีดำเขามีมีดในมือ เสียงเล็กๆขาดห้วงด้วยความสะอื้นแต่ทุกถ้อยคำชัดเจนราวกับคมมีดกรีดอากาศ เด็กชายเงียบไปชั่วขณะก่อนชี้นิ้วเล็กๆไปยังมุมห้อง คนคนนั้นคือเขา ทั้งห้องศาลเหมือนถูกสายฟ้าผ่าซ้ำอีกครั้ง ปลายนิ้วของเด็กชายสั่นแต่ยังคงชี้ไปยังทนายฝ่ายตรงข้าม ชายในชุดสูทหน้าซีดเผือดถอยหลังไปจนชนโต๊ะไม้ เอกสารหล่นกระจายเต็มพื้นอย่างไร้ความหมาย เสียงตะโกนดังระงม เจ้าหน้าที่ตำรวจกรูกันเข้ามายืนขวาง ผู้พิพากษาชะงักงันดวงตาสั่นระริกเหมือนกำลังถูกฉีกออกจากความจริงที่รู้มาก่อนหน้านี้ เด็กชายก้มหน้าลงน้ำตาหยดลงบนพื้นไม้อย่างต่อเนื่อง เสียงของเขาเบาลงแต่กลับชัดเจนยิ่งกว่าเสียงใด หาหะ ผมจำหน้าเขาได้เพราะไฟจากหน้าต่างส่องตรงมาที่เขาคืนนั้น ห้องศาลทั้งห้องเงียบสนิท ไม่มีแม้แต่เสียงลมหายใจ เหมือนเวลาหยุดหมุนทุกสิ่งถูกแขวนไว้บนคำพูดเล็กๆของเด็ก7 ขวบเพียงคนเดียว ทนายฝ่ายตรงข้ามถอยหลังจนแทบเสียหลัก ดวงตาลอกแลกมองหาทางออกจากห้องศาลเหมือนสัตว์ติดกับ เหงื่อไหลเป็นสายจากขมับจนชุ่มปกเสื้อสูท มือที่เคยมั่นคงกำเอกสารกลับสั่นจนแทบฉีกกระดาษออกเป็นชิ้น เสียงกระซิบจากผู้คนดังขึ้นรอบห้อง เขาจริงหรือ เด็กคนนั้นจะพูดผิดได้ยังไง ถ้าเป็นจริงทุกสิ่งที่เราฟังมาตลอดคือคำโกหก ผู้พิพากษาตีค้อนลงโต๊ะปัง เสียงสะท้อนก้องทำให้ห้องศาลกลับมาเงียบอีกครั้ง ท่านมองตรงไปยังทนายผู้ตกอยู่ในมุมมืด น้ำเสียงเข้มข้นจนแทบกลายเป็นคำสั่งที่ไม่อาจปฏิเสธได้ คุณมีอะไรจะแก้ต่างหรือไม่ ทนายยกมือขึ้นปาดเหงื่อดวงตาสั่นระริก ริมฝีปากขยับแต่เสียงไม่ยอมออกมา เขากัดฟันแน่นก่อนจะตะโกนออกมาอย่างเสียขวัญ เด็กมันโกหก เขาเด็กเกินกว่าจะรู้เรื่องอะไรทั้งนั้น เสียงโห่ฮือดังลั่น บางคนลุกขึ้นยืนบางคนชี้นิ้วไปที่ทนายด้วยความโกรธ เจ้าหน้าที่ศาลต้องเข้ามาควบคุมสถานการณ์ บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียดที่แทบระเบิด เด็กชายเงยหน้าขึ้น น้ำตายังคงไหลแต่แววตากลับแข็งกร้าวขึ้นกว่าครั้งไหน หาหะ เขาเอื้อมไปหยิบของสิ่งหนึ่งจากกระเป๋ากางเกงนักเรียน ชิ้นเล็กๆที่ห่อด้วยผ้าเก่า หาหะ เสียงเล็กเอ่ยขึ้นอีกครั้ง ผมมีหลักฐานที่พ่อเก็บไว้ให้ผม ห้องศาลทั้งห้องเหมือนหยุดหายใจ ทุกสายตาจับจ้องไปยังมือเล็กที่ค่อยๆคลี่ผ้าออก สิ่งที่ซ่อนอยู่ข้างในกำลังจะถูกเปิดเผย และมันอาจเปลี่ยนทุกชะตากรรมตลอดกาล มือเล็กค่อยๆคลี่ผ้าออกช้า หาหะ ทุกลมหายใจในห้องศาลเหมือนถูกกลั้นไว้ สายตาทุกคู่จับจ้องไปยังวัตถุที่เด็กชายยกขึ้นเหนือแท่นไม้นักพยาน มันคือพวงกุญแจโลหะเล็ก หาหะ แสงไฟสะท้อนจนวาบจับตา บนแผ่นเหล็กมีรอยขีดสลักอักษรย่อภาษาอังกฤษ และร่องรอยคราบแดงคล้ำที่ยังติดแน่นไม่จางหาย เสียงซุบซิบดังขึ้นระลอกใหม่ บางคนหันไปมองทนายบางคนยกมือปิดปากด้วยความตกใจ ผู้พิพากษาชะงักสายตาเพ่งไปที่วัตถุชิ้นเล็กในมือเด็กชาย ก่อนจะหันมาจับจ้องทนายตรงหน้า เด็กชายเสียงสั่นแต่ถ้อยคำชัดเจน พวงกุญแจนี้ตกอยู่ข้างร่างคนที่ถูกทำร้ายคืนนั้น ผมเห็นมันกับตาแล้วพ่อรีบเก็บไว้ให้ผมเพราะพ่อรู้ว่ามันสำคัญ ทนายหน้าซีดเผือดจนไร้สีเลือด ริมฝีปากสั่นพยายามเอื้อนเอ่ยแต่ไม่มีถ้อยคำใดเล็ดลอดออกมา มือทั้งสองข้างกำแน่นร่างกายเอนถอยหลังราวกับถูกกดดันด้วยพลังที่มองไม่เห็น ผู้พิพากษาขยับแว่นช้า หาหะ เสียงเข้มของท่านดังขึ้น อักษรย่อบนพวงกุญแจนั้นตรงกับชื่อของคุณ เสียงโห่ร้องดังระเบิดทั่วห้องศาล ผู้คนลุกขึ้นยืนพร้อมกันจนพื้นไม้สั่นสะเทือน บางคนตะโกนด่าทนายด้วยความโกรธ บางคนร้องไห้สะอื้นเพราะความจริงที่เพิ่งถูกเปิดโปง ทนายถอยกรูดจนหลังชนผนัง เสียงตะโกนกดดันดังอื้ออึงเหมือนคลื่นทะเลโหมกระหน่ำ เหงื่อไหลท่วมทั้งตัวจนสูทสีเข้มเปียกชุ่ม เขาสูดหายใจแรงก่อนตะโกนลั่นออกมาคำหนึ่งที่ทำให้ทั้งห้องถึงกับช็อก ใช่มันคือของฉัน เสียงสารภาพนั้นดังสะท้อนราวกับฟ้าผ่ากลางห้อง ทุกคนในศาลถึงกับหยุดนิ่งตะลึงงันไปชั่วขณะ แล้วเสียงโห่ร้องก็ระเบิดขึ้นรอบด้านบางคนกรีดร้องบางคนสาปแช่ง เจ้าหน้าที่รีบกรูกันเข้ามาควบคุมสถานการณ์แต่ความวุ่นวายกลับทวีคูณ ผู้พิพากษาตีค้อนลงบนโต๊ะปัง เงียบศาลสั่งให้เงียบ เสียงนั้นทรงอำนาจแต่แฝงความสั่นสะเทือนที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน สายตาของทุกคนยังตรึงอยู่ที่ร่างทนายผู้สั่นเทา ทนายหอบหายใจถี่เหงื่อไหลพราก ดวงตาแดงก่ำเหมือนสัตว์ที่ถูกต้อนจนมุม เขาตะโกนออกมาด้วยเสียงแตกพร่า ใช่ฉันอยู่ที่นั่นคืนนั้นแต่ไม่ใช่ฉันคนเดียว ห้องศาลเงียบลงทันทีราวกับเสียงทั้งหมดถูกกลืนหาย ทุกคู่ตาหันกลับไปมองด้วยความสับสน คำพูดนั้นทำให้บรรยากาศกดทับยิ่งกว่าก่อนหน้านี้ ผู้พิพากษาขมวดคิ้วแน่น หมายความว่าอย่างไรใครอีกที่อยู่ในเหตุการณ์ ทนายกัดริมฝีปากจนเลือดซึม ร่างกายสั่นไหวเหมือนกำลังต่อสู้กับความกลัวที่เกินทน เขามองไปยังมุมหนึ่งของห้องศาลก่อนจะชี้นิ้วสั่นระริกออกไป ทุกคนหันตามทันที สายตาแทบหยุดที่เก้าอี้แถวหน้าสุด ซึ่งตอนนี้มีชายผู้หนึ่งนั่งนิ่งสีหน้าขาวซีดเหมือนถูกสาป เสียงทนายแตกพร่าดังก้อง เขาก็อยู่ที่นั่นเขาเป็นคนสั่งทุกอย่าง ทันใดนั้นห้องศาลทั้งห้องแทบระเบิดออกด้วยเสียงกรีดร้องและเสียงอื้ออึง เด็กชายยืนนิ่งน้ำตายังไหลแต่แววตาเบิกกว้างด้วยความตกใจสุดขีด เพราะชายที่ถูกชี้นิ้วหาคือคนที่เขาไม่เคยคาดคิดว่าจะเกี่ยวข้องเลย เสียงอื้ออึงในห้องศาลยังคงดังไม่หยุด ผู้คนต่างยืนขึ้นชี้นิ้วซุบซิบและกรีดร้องด้วยความตกใจ สายตาทุกคู่จ้องไปยังชายคนนั้น ชายผู้ที่ถูกกล่าวหาอย่างไม่ทันตั้งตัว เขานั่งนิ่งสีหน้าซีดเผือดราวกับเลือดไหลออกจากร่าง มือกำพนักเก้าอี้แน่นจนข้อนิ้วซีดขาว ริมฝีปากขยับเล็กน้อยแต่ไม่เปล่งเสียง ดวงตาสั่นระริกเมื่อเผชิญกับสายตาหลายสิบคู่ที่กดดันเข้ามา เด็กชายเบิกตากว้าง หัวใจเต้นแรงราวกับจะทะลุออกจากอก เสียงสั่นเครือเล็ดลอดออกมาจากริมฝีปากเล็ก คุณลุง คำเรียกนั้นเหมือนค้อนหนักกระแทกกลางอกทุกคนในห้อง บรรยากาศเงียบลงทันที ไม่มีใครคาดคิดว่าชายที่ถูกชี้นิ้วหา จะเป็นญาติใกล้ชิดของเด็กชายน้องชายแท้ๆของพ่อเขาเอง ผู้พิพากษาเบิกตากว้างร่างกายเอนมาข้างหน้า เป็นความจริงหรือไม่ เสียงดังนั้นก้องสะท้อนจนพื้นไม้สะเทือน ชายคนนั้นหายใจแรงดวงตาแดงก่ำ เขาลุกขึ้นยืนช้า หาหะ ร่างสูงใหญ่สั่นระริกเหมือนแบกโลกทั้งใบไว้บนบ่า สุดท้ายเขาก็ระเบิดเสียงตะโกนออกมาด้วยความเจ็บปวด ใช่ฉันอยู่ที่นั่นแต่ฉันไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดขึ้นแบบนี้ เสียงกรีดร้องดังลั่นห้องศาล เด็กชายทรุดลงกับพื้นน้ำตาทะลักไม่หยุด เพราะความจริงที่หลุดออกมานั้นเจ็บปวดกว่าคำโกหกใด หาหะ เสียงโกลาหลประตูขึ้นทันทีหลังคำสารภาพ เก้าอี้ไม้หลายตัวถูกชนล้มดังสนั่น ผู้คนกรีดร้องบางคนพยายามกรูเข้ามาหาลุงของเด็กชาย เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องเข้ามาขวางและกดเสียงตะโกนให้อยู่ในกรอบแต่ไม่สำเร็จ ผู้พิพากษาตีค้อนปัง ปัง ปัง ศาลสั่งให้ทุกคนสงบ แต่เสียงนั้นแทบถูกกลืนหายไปในความโกลาหล อากาศในห้องหนักแน่นเหมือนควันไฟที่ไม่มีวันจาง ลุงของเด็กชายยืนหอบหายใจ เสื้อสูทที่เคยเรียบหรูเปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อ เขาตะโกนเสียงแตกพร่าแข่งกับเสียงตะโกนรอบด้าน ฟังฉันก่อนฉันไม่ตั้งใจมันเป็นอุบัติเหตุ เด็กชายที่ทรุดลงกับพื้นค่อยๆเงยหน้าขึ้น น้ำตาไหลอาบแก้มจนชุ่มเสื้อเชิ้ตเล็ก เสียงของเขาเบาแต่ชัดเจนจนแทงทะลุความวุ่นวาย แล้วทำไมพ่อผมต้องรับผิดแทนคุณ ห้องศาลเงียบกริบในทันทีราวกับทุกเสียงถูกตัดขาด ลุงของเขาสะดุ้งดวงตาสั่นระริก มือสั่นจนแทบควบคุมไม่ได้ ริมฝีปากอ้าค้างแต่ไม่มีคำใดหลุดออกมา ผู้พิพากษาจ้องลุงเขม็ง ตอบทำไมถึงปล่อยให้พี่ชายตัวเองต้องกลายเป็นผู้ต้องหา ลุงกัดฟันแน่นหยดน้ำตาเอ่อขึ้นในดวงตา เขาเงยหน้าขึ้นเหมือนตัดสินใจหักเกราะสุดท้ายที่ปกปิดความลับ เสียงพร่าเต็มไปด้วยความสิ้นหวังดังขึ้นกลางห้อง เพราะฉันถูกสั่งมา คำสารภาพนั้นเหมือนเสียงฟ้าผ่า ห้องศาลทั้งห้องแทบถล่มลงด้วยเสียงร้องตกตะลึง ไม่มีใครเชื่อว่าเรื่องนี้จะมีเงามืดที่ใหญ่กว่าความขัดแย้งในครอบครัว ห้องศาลเต็มไปด้วยเสียงตะโกนสับสน ถูกสั่งมาเหรอ ใครกันที่อยู่เบื้องหลัง ความโกลาหลและปะทุหนักกว่าเดิมจนเก้าอี้หลายตัวล้มระเนระนาด ผู้พิพากษาตีค้อนลงโต๊ะปัง ศาลสั่งให้เงียบ แต่คำว่าถูกสั่งมายังคงก้องสะท้อนในหัวทุกคน ราวกับประโยคเดียวได้เปิดเผยประตูสู่ความมืดที่ไม่มีใครแตะต้องมาก่อน ลุงของเด็กชายยืนหอบหายใจ ดวงตาแดงก่ำสายตาวิ่งวุ่นไปทั่วห้องเหมือนกำลังชั่งใจ ริมฝีปากอ้าจะเปล่งชื่อบางคนออกมา แต่ทันใดนั้น เสียงปัง ดังสะท้อนก้อง ทุกคนสะดุ้งเฮือกบางคนกรีดร้องด้วยความตกใจ หน้าต่างด้านข้างแตกกระจายเศษกระจกปลิวเกลื่อนพื้น ร่างลุงเซถลาไปข้างหน้าก่อนจะล้มลงกับพื้นไม้เสียงดังสนั่น เด็กชายร้องลั่น ลุงงง เขาวิ่งเข้าไปเกาะร่างที่นอนแน่นิ่งเลือดสีแดงเข้มค่อยๆซึมออกจากเสื้อสูท เสียงกรีดร้องดังระงมไปทั่วห้อง ผู้คนวิ่งกรูหนีเจ้าหน้าที่พยายามกันฝูงชนออกไป ผู้พิพากษาลุกขึ้นยืนทันที สีหน้าซีดเผือดแต่ยังคงกดเสียงสั่งการ ปิดประตูศาลห้ามใครออก ห้ามใครเข้า เด็กชายสะอื้นกอดร่างลุงแน่น มือเล็กๆของเขาสั่นจนเปื้อนเลือด น้ำตาหยดลงบนเสื้อสูทของลุงอย่างสิ้นหวัง เสียงเล็กสั่นเครือดังออกมาเบา หาหะ ใครใครไม่อยากให้ลุงพูดออกมา ห้องศาลที่เคยเป็นสถานที่แห่งกฎหมายและความยุติธรรม พลันกลายเป็นเวทีแห่งความตายและความลับที่ดำมืด และตอนนี้ไม่มีใครรู้เลยว่าใครคือศัตรูที่แท้จริงในห้องนั้น เสียงโกลาหลในห้องศาลค่อยๆสงบลง เหลือเพียงเสียงสะอื้นเบาๆของเด็กชายที่กอดร่างลุงไว้แน่น ผู้พิพากษานั่งนิ่งใบหน้าเต็มไปด้วยความสับสนและเจ็บปวด บรรยากาศเงียบงันราวกับโลกทั้งใบหยุดหมุนเพื่อรอฟังคำตัดสิน เด็กชายเงยหน้าขึ้นน้ำตาอาบแก้ม เสียงเล็กๆของเขาสั่นเครือแต่ก้องกังวานไปทั่วทั้งห้อง ผมไม่รู้ว่าใครผิดใครสั่ง แต่ผมรู้เพียงอย่างเดียว พ่อผมไม่ควรถูกลงโทษ เพราะพ่อผมคือคนดีที่สุดในชีวิตผม คำพูดนั้นแทงทะลุหัวใจทุกคน แม้แต่ผู้พิพากษาที่นั่งอยู่สูงสุดก็ไม่อาจซ่อนแววตาสั่นไหว ท่านหลับตาลงสูดหายใจลึก ก่อนเอ่ยถ้อยคำที่สะท้อนชัดเจนในห้องศาลที่ยังเต็มไปด้วยความลับดำมืด ในนามของความยุติธรรมศาลจะไม่ปล่อยให้ความจริงถูกปกปิด พ่อของเด็กชายผู้นี้พ้นผิด เสียงสะอื้นดังพร้อมกันทั่วทั้งห้อง เด็กชายร้องไห้ออกมาด้วยความโล่งใจ เขาวิ่งไปกอดพ่อแน่นท่ามกลางสายตาของทุกคนที่หลั่งน้ำตา แม้จะยังมีเงามืดและคำถามที่ไม่ถูกเปิดเผยทั้งหมด แต่ในวันนั้น ถ้อยคำจริงใจจากปากเด็กอายุเพียง7 ขวบ ก็ได้เปลี่ยนประวัติศาสตร์คดีหนึ่งไปตลอดกาล